สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับหนึ่งเดียวในตองอูครับ <laughs> หกล้อคันเดียวครับจานชาย ไหวไหมโอ้โดนดันตูดดีครับ <laughs> โอ้ยจบชีวิตจบชีวิต โอ้ยบ้าบ้าบ้า เรียบร้อย <laughs> จาน ให้10 ล้อเขาวิ่งเถอะขอร้อง ลูกพี่ ให้10 ล้อเขาวิ่ง ขอลองดูบ่ <laughs> มีการลองดูอีก พอพอพอไปไม่ได้หรอก หมดสิทธิ์แล้วไม่ต้องกัดฟันกัดฟันก็ไม่ขึ้น โอ้ หนังเหนียวจริงๆคันนี้ ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ <laughs> ดำเลยอ่ะ ไม่ไหวครับ โทนหนึ่งภาคสองครับโอ้ เรียบร้อยพอ ไม่ไหวไม่ไหว ดำเลย ดำเลย ดำดำดำ ขึ้นไปรอข้างบนเลยไป ให้10 ล้อเขาได้วิ่ง ดำเลยขอให้ดำแล้วดำเลย ดำดำไปดำไป เดี๋ยวมันจะเป็นนั่นเป็นนี่อีกไปรออยู่ข้างบนเลยเด้อ ไม่ต้องลงมาเด้อ <laughs> สู้เขาไม่ได้นะครับวิ่งกับ10 ล้อเนี่ยยาก โอ้ <laughs> ไม่ไหวครับ HK 200 SM ครับ ฝั่งโน้นน่า จะเกือบจบแล้ว เจ้าแคทครับ ตรงนี้น่าจะเป็นของเสียตินครับ หรือว่า ของโทนหนึ่ง ขับเองเลยนะ วันนี้ พุทธมันยากไหมเนี่ย ยากไหม
ยากเหรอ
บอก แต่6 ล้อจบแล้วเนาะ
ฮะ
6 ล้อวิ่งไม่ได้ป่ะ
รถแรงๆได้
บอกว่ารถแดงๆวิ่งได้อยู่ จริงหรือเปล่าไม่รู้ เอารถจานชายไม่แรงบ่ รถจานชายไม่แรงบ่
ลงเร็ว
บ่ เอาแค่นี้บ่เนี่ย แค่นี้บ่ อ๋อเนี่ยหลังนี่บ่ อันนั้นของเขาไป โอ้ เล่นมาอยู่ข้างในเลยอะ ฮะ
8,000
18,000 คิว 18,000 คิวครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าร็อกคันนี้ครับว่าจะไปรอดไหม ทางหนืดๆ บทก็ไม่อยู่ครับเพราะว่า เจอล้อเข้าไปมันก็ เป็นร่องเหมือนเดิมครับ นี่เขาว่าไม่ยากงานนี้ แต่ว่าดินข้างล่างค่อนข้างจะเป็นตมครับ เพราะ ดิน ชั้นแรกเป็นตมอยู่ อ๋อไป โอ้ ใส่ไม่เยอะนะ8 ตักครับโอ้ย เรียบร้อยครับ ลงมาเลยพี่ ติดติน เจอ โอ้ เจอลูกพี่บ่นแล้ว รู้ว่าทางนี้ตมก็ยังมาอยู่ พอยังไงครับเนี่ย ทำยังไง โอ้ยจะยกเหรอ ไม่ดันเหรอดันอย่างนี้ไม่ได้ป่ะ อ๋อ พอจะดันแหละแต่ว่า ฝาท้ายมันไม่ปิด ไป โอ้ ใส่ไม่เยอะเลยเนี่ย ประมาณ 5-6 ตัก โอ้ยทางหนืดมาก แต่ก็ลุยเต็มที่ครับ